สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 วันนี้มาเรียนวิชาภาษาไทยกับคุณครูรัชนีกรสินใจนะคะ ครูจะมาสอนเรื่องประโยคความซ้อนนะคะ ในชั่วโมงนี้ นักเรียนก็จะเรียนเกี่ยวกับประโยคความซ้อน ซึ่งในชั่วโมงที่แล้วนักเรียนได้เรียนเกี่ยวกับประโยคสามัญและประโยคความรวมไปแล้วนะคะ ค่ะประโยคความซ้อน ก็หมายถึงประโยคที่รวม ประโยคความเดียว1ประโยคเป็นประโยคหลัก แล้วก็มีประโยคความเดียวอีก1ประโยคหรือมากกว่านั้นมาเสริมนะคะ หรือพูดง่ายๆให้เข้าใจก็คือประโยคความซ้อนเกิดจากประโยคความเดียว2ประโยคมารวมกัน แต่ว่าจะมีข้อสังเกตคือว่าประโยคหนึ่งจะต้องเป็นประโยคหลักก็คือมีใจความสำคัญเป็นหลัก แล้วก็จะมีอีกหนึ่งประโยคเป็นประโยคขยายหรือประโยคย่อย ประโยคหลักเราจะเรียกว่ามุขยประโยคค่ะ และประโยคย่อยเราจะเรียกว่าอนุประโยคนะคะ ก็คือประโยคมันจะมีใจความสำคัญหลัก แล้วก็มีใจความสำคัญรองอยู่รวมกันในหนึ่งประโยคนะคะ แล้วเราสามารถแยกออกมา ได้ค่ะ ทีนี้ลักษณะของประโยคความซ้อนค่ะ1นะคะ เป็นประโยคที่รวมเอาประโยคความเดียว2ประโยคไว้ด้วยกัน มีคำสันธานเป็นเครื่องเชื่อมนะคะ จะมีสันธานเชื่อมเสมอนะคะ เดี๋ยวครูจะบอกว่ามีคำว่าอะไรบ้างนะคะ 2 เมื่อแยกประโยคความซ้อนออกจากกันแล้ว จะมีน้ำหนักหรือความสำคัญไม่เท่ากันค่ะ ประโยคความซ้อนนะคะ จะมีความสำคัญไม่เท่ากัน ไม่เหมือนกับประโยคความรวมที่พอแยกออกจากกันแล้วน้ำหนักจะเท่ากันพอดี แต่ความซ้อนจะมีข้างหนึ่งที่หนักกว่า แล้วก็ข้างหนึ่งที่น้อยกว่านะคะ ก็คือหลักและรองนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูประเภทของประโยคความซ้อนกันค่ะ ประโยคความซ้อนประเภทที่1นะคะ เป็น ประโยคความซ้อนที่เป็นประโยคย่อยทำหน้าที่เหมือนคำนามนะคะ เราเรียกว่านามานุประโยคค่ะ มาดูตัวอย่างนะคะ จะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น เช่น ฉันไม่ชอบคนรับประทานอาหารมูมาม อันนี้คือประโยคใหญ่นะคะ ก็คือฉันน่ะไม่ชอบคนทานอาหารมูมาม แต่มีประโยคซ่อนอยู่ตรงนี้นะคะ บอกว่า คนรับประทานอาหารมูมาม ก็เป็นประโยคย่อยที่ซ่อน คนก็จะทำหน้าที่เป็นประธาน รับประทานอาหารมูมาม ก็จะทำหน้าที่ขยายกริยาใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือเป็นประโยคย่อยซ่อนอยู่ในประโยคใหญ่ค่ะ คนทะเลาะกัน ก่อความรำคาญให้เพื่อนบ้านนะคะ อันนี้คือประโยคใหญ่ แล้วก็มีประโยคซ่อนอยู่ข้างในก็คือคนทะเลาะกันนะคะ อันนี้ก็เป็นประโยคได้นะคะ หรืออีกตัวอย่างหนึ่ง ครูดุนักเรียนไม่ทำการบ้าน ครูดุนักเรียนเป็นประโยคหลักใช่ไหมคะ นักเรียนไม่ทำการบ้านเป็นประโยคย่อยที่ทำหน้าที่ขยายบทกรรมค่ะ ต่อไปประเภทที่2นะคะ ประโยคย่อยที่ทำหน้าที่เป็นบทขยายประธานหรือบทขยายกรรม หรือขยายส่วนเติมเต็มเราจะเรียกว่าคุณานุประโยคค่ะ แล้วแต่กรณีนะคะ มีประพันธ์สรรพนามหรือคำเชื่อมนะคะคำว่าที่ซึ่งอันผู้ค่ะ เชื่อมระหว่างประโยคหลักกับประโยคย่อยอยู่ ตัวอย่างนะคะ ก็เช่น คนที่ประพฤติดีย่อมมีความเจริญในชีวิตนะคะ คนที่ประพฤติเนี่ยนะคะคำว่าที่ประพฤติขยายคำว่าคนนะคะ อันนี้ก็คือ ประโยคหลักนะคะ คนที่ประพฤติดีย่อมมีความเจริญในชีวิตเป็นประโยคหลัก จากนั้นนะคะ ก็จะมีประโยคย่อยซ่อนอยู่ก็คือคนที่ประพฤติดีใช่ไหมคะ อันนี้คนประพฤติดีก็เป็นส่วนขยายกริยาแล้วนะคะ ค่ะ ทีนี้อีกหนึ่งประโยค ฉันอาศัยบ้านซึ่งอยู่บนภูเขา ฉันอาศัยบ้านซึ่งอยู่บนภูเขา คำว่าซึ่งอยู่บนภูเขาขยายกรรมของคำว่าบ้านนะคะ ฉันอาศัยบ้านเป็นประโยคหลักค่ะ บ้านที่อยู่บนภูเขาก็เป็นประโยคย่อยเห็นไหมคะว่าจะมีใจความสำคัญหลักและรองซ้อนกันอยู่เสมอ ประเภทที่3นะคะ ประโยคย่อยทำหน้าที่เป็นบทขยายคำกริยา หรือบทขยายคำวิเศษในประโยคหลักค่ะ เราจะเรียกว่าวิเศษณานุประโยคนะคะ มีคำเชื่อมก็คือคำว่าเมื่อจนเพราะตามให้ ซึ่งจะเชื่อมระหว่างประโยคหลักกับประโยคย่อยนะคะ ตัวอย่างเช่น เขาเรียนเก่งเพราะเขาตั้งใจเรียนนะคะ ประโยคหลักก็คือเขาเรียนเก่งใช่ไหมคะ ประโยคย่อยก็คือเขาตั้งใจเรียนนะคะ ขยายคำกริยาอยู่ในนี้ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของประโยคความซ้อนนะคะ ประโยคซ้อนนะคะ ซึ่งเดี๋ยวนะคะ ให้นักเรียนลองทำแบบฝึกหัดดูนะคะ เพื่อเป็นการทดสอบความเข้าใจนะคะสำหรับชั่วโมงนี้ค่ะ ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ